เป็นคู่เลย อืม อืม นั่นดีนั่น มานอยู่
โอ้สำนีครับ
ปอรอเลย
พอก่อยครับแต่ก่อยหนึ่ง
กิน กินบ่เหลือ
กินบนเรือ
<laughs> ไป
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบผลสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยครับผมมื้อนี้พอกันในช่วงค่ำคืนคือเก่าเด้อครับผมอากาศร้อนๆพี่น้องออกมาหาไต่เขียดไต่กบคือเก่าครับผม
แมนค่ะ
เดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะมื้อนี้สิหมานบ่เขียดสิออกหลายบ่เนาะ ไปลุ้นกันเลยครับผม ตัวแรกแหกหมานเด้อครับผม <laughs> ตัวแรกแหกหมาน
ติดโขกๆเลย เอาบ่ได้
อู้หลายแห่งพวกนึงแป้งได้หมด เขาลืบแท้ๆเนาะ
เขาลึก เขาลึกเขาลึก
เขาลืบแท้ๆ
โอ้ยจริงดีกับหลาย
พูดเสียงเขียด เขาลืบเขาลืบเขาลืบซะเลื่อน
อ้า ปี๊ดโอ้โห
โอ้ยเป็นขาวๆเลยเขียด
ไป
อากาศห่อนพัดลงมาเขาลืบแล้ว โอ้เต็มตองๆอยู่ ใส่บ่
ได้
โอ้ยแตกสวดเลยเลื่อนเร็ว
โอ้ไปเลยผูกไปขึ้นไปเทิงผูก
ปุ่นปุ่นปุ่นอู้มีตัวใหญ่เลยปุ่น อ๋อยังดียังดี นี่เขาลืบเขาลืบ
เอ้โค้ง
ป๊าดเป็นแถวๆเลยเขียดปุ่นปุ่น
เอาบ่ทัน
เอ้าไอ้ความสามารถเฉพาะตัวอุ้ยอุ้ยเต็มแซวเลย
โอ้ยเขาหนาวเว้ย ทำได้ล่ะ
เร็วเร็วเร็วปุ่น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 ทางหลัง ปุ่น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  เอา เออ เออสุดยอด
เสียง
เอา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 เร็วเร็วเร็วปุ่นปุ่น อู้ตัวใหญ่ เป็นดองๆอยู่ เอา เอา เอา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  คนกับตีลังกาอยู่เขียดกับตีลังกาเพราะเขียด คุบ ไหนบ่
เสีย
ปุ่นปุ่นปุ่น
บ่ได้บ่ได้ฉะนั้น
เฮ้ยคือเก่าบริไทยไก่พ่เทือเด้อพี่น้องนี่จะเต้นอย่างเดียว
เห็นอยู่ตรงมือนี่กำลังสิคูบเอง ไหเสียจ้ะ
ปุ่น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 
ก็ว่าละตัวไห
อันนี้ของมันนั่นเอง
ป้าของบ่เห็นหุงว่ะ
นู่นน่ะหลายแห้งครับ
โอ้
ปุ่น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 
เอาไปหัน
ยืนงงเลย เอารอบนี้ได้กำหนึ่ง
คุบจนเหงา <laughs> หลายโผด
เป็นออกไปไหนเนาะเป็นฟังที่บ่สั้นเนาะเป็นฟังสั้นๆสิได้หลาย
อืมเดี๋ยวปน
ได้พ้นหน่อย
ปนหน่อยนึง อู้ ได้เขียดปนหนึ่งเด้อค่ะ ได้ย่างมาผ่อบอกหอยเนาะ อ้ายไอ้ฝนไปเอาถุงอยู่บ่ฝนไปเอาถุงอยู่ค่ะ โอ้บอกหอยเชอรี่จ้ะเอาไปหาก่อย นี่ไปต้ม นี่จ้ะป้าเต็มเลยเด้อค่ะนี่ เดือนสิเอาไปก่อยก่อน มื้ออื่นเดี๋ยวก่อยให้บ่ฝนกินก่อน อู้หลายอ้าย หลาย
หลาย
อืม นี่
ก่อยมืออื่นพอดีเถอะ
แม่น นี่มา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 เก็บ เอาถุงมาใจอ้าย อืม หน่วยใหญ่ๆถ้าเขาจะเอาถึงผุนอ้ายผุน บ่เลิกดอกนะ นี่จ้ะ หอยเชอรี่เด้อค่ะนี่ ธรรมชาติ
ตัวใหญ่เนาะ
อืม ปวดเขียดหมู
เอาตัวใหญ่เอาที
อืมเหลือกเอาตัวใหญ่ได้
ไปก่อยมืออื่น
นี่ ไหน
อืม
เนี่ย
ก่อยจะพักกันแยะเนาะ
เขียดเท่ากับได้ปนหนึ่งล่ะ
ไปก่อยไปก่อย
นั่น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 ดิ
เก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บเก็บเก็บ เลือกเอาหน่วยใหญ่
กินเลย
อืม เบิ่งนี่จ้ะเดี๋ยวไปทางพุ่นก่อน
โอ้ ใหญ่งามเลยอ้วน
อืม
อ้วนดีขนาดเลย
โอ้เลิกจนพุ่น บ่น่าบ่เลิกปานใดน่ะ เอาเร็วๆเพิ่นหูโตแล้วเพิ่นลงเลยเด้ เพิ่นหูเด้อค่ะเพิ่นหูว่าเพิ่นมัน นี่อันนี้ไปกระทบเพิ่นเพิ่นสิ ดิ่งลงน้ำเลยแหละ หันหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ นี่หน่วยใหญ่ โอ้โห
อู้หลาย
พุ่นดีพุ่นดีพุ่นดีไอ้พุ่นนั่นนั่นนั่น มีไฟเลยเอ้า เลิกเติบอยู่แล้วเอาเร็วๆหายแล้ว โอ้ไว
สีทอง
หืม สีทองก็มี
สีทอง
อืมนี่ สีทองค่ะ ลุยเลย น้ำเด้ หูอ่อมซ่ากันในก่อยหนึ่งตัวนี้
โอ้ย ออมสากลายแห้งเลยเถอะ เนี่ย
ไปเอาไปค่ะ หืมไหน เขาบ่ได้ โอ้ ดีดกลับเด้ อ๋อถ้าปี ถ้าปีก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆแล้วจ้ะนี่
ตื่นแน่อยู่
เอาไอ้เอาเร็วๆมาเบ็ดออก อู้ป่า
อู้ป่า
โอ้ อืม เอาตะกุนก้อนกัน เดี๋ยวสิเสีย พี่อยู่ใกล้ๆโอ้เป็นคู่เลย
อืม
อืม อืม นั่นดิหน่วยใหญ่อยู่ตัวนั้น พูด อืม เด็กก้อยเด็กก้อย ไปไหมไปออมบ่ไอ้ ฮะเด่นดิ ย่างไปบ่ได้เด้อ หก นี่มันลึกบ่ นี่เด้หน่วยหนึ่งนี่ ใหญ่บ่นี่ อ่ะย่างเก็บก่อน โอ้โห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 เลิกบ่
ดุดลงไปแฮะ
อืม
เห็นไฟ
เห็นไฟหูซึกเร็วแฮง
ลงไป
ลงเพิ่นมุดเพิ่นมุดลงค่ะ เก็บบักหอยไปก่อยก่อน เขียดก็หลายค่ะแต่ว่า เพิ่น โดดเขา ปลาพุ่มหกๆสิจ้ะนี่ หกแล้วก็เอาบ่ได้ ฝนก็บ่ตกฮ้อนฮ้อนจ้ะ ฮ้อนอีหลี ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อ้อมไปเลยบ่ ไปได้บ่ล่ะ รอเบิ่งอ้ายเพิ่นเอาขึ้นมาเด้อค่ะ ว่าสิได้หลายบ่ให้บ่ฝนเก็บก่อนค่ะ มาฟังพี่แล้วค่ะ ฟังคุณเลิกว่าซั่นไปได้เครื่องนึง อืมได้เครื่องถุงละ อู้พุ่นหน่อยหน่วยหมึงไงนึง เลิกแห้ง เลิกแห้งก็จะลงไป ได้อยู่บ่ อู้
ห้ามจม
จมตี ตัวเบาบ่ได้เด้ ครับ
นี่
อืม นี่อยู่ข้างนี่ไอ้นี่เห็นอยู่
โอ้เด็กก่อยแล้ว หาหมูแดงใส่
หาหมดแดงใส่ ออกกลางเว้นบ่ได้ดอกค่ะฮ้อนแฮง เขาว่าได้สูบบ่นี่เนาะไอ้ หึ หลายบ่ เอาหยาก โอ้จับเอาจับเอา เต็มถุงแยงจ่อยตินั่น มาแล้วจ้ะ ไปบ่ได้ไปแค่ครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ก็ครึ่งหนึ่งฝั่งนั้นก็ครึ่งหนึ่ง
ยางอะไรเนาะค่าต้นน้ำ
ค่าน้ำ นั่น มานอยู่
โอ้สำนีครับ
ปอรอเลย
พอก่อยค่ะแต่ก่อยหนึ่ง
กิน กินบ่เหลือ
กินบนเรือ
<laughs> ไป ต่อสิไป ซื้อเมื่อบานหรือสิจะไหนนี่เอาเขียด
เดี๋ยวเราเป็นเขียดก่อน
เอา
พอได้อมเนาะ
แม่นค่ะอันนี้กำลังเด็ดปน ไป
กาดหอนเนี่ยไป
ไปเบิ่งเขียดต่อค่ะ
ดูนี่
นี่
นี่จับง่ายๆเนี่ยตัวแรกได้ครับผม
เดี๋ยวปนหนึ่งเลยค่ะ อืมเบิ่งแนมกับบ่ออกเห็นแต่ถุงมือสีแดงๆ
เนี่ยเนี่ย คุบปั๊บมือ แดงจึงคืงถึงมือ เขียดสิหลายอยู่เนาะแต่เอาบ่ได้
แม่นจ้ะ
เพราะว่าดินแห้งแห้งกว่าเก่าเขือบลงเลิกแห้ง แต่เขือบแบบเลิกแห้งพี่น้องเขียดลงไปเลิกเอาบ่ได้สมันนี่
เอ๊ะ อยู่บกเลิกเลย
อ้าวโถ่ เขียดยังหลายลงเขือบให้หมด
บ่คือช่วงดินเพิ่นอ่อนๆหน่อยเนาะ
ปีนี้จะได้ยังแห้งคักเนาะ ฝนตกตัวเดียวตกค่อยๆ
โอ้
อ่ะเด็กปนก็ถือว่าดีแล้วมื้อนี้ ได้ละปนหนึ่ง
ได้บอกหอยก่อยนึง
<laughs> ได้หอยกอยพร้อม
เคยแห้งมาด้วยกัน
อ่ะกลับบ้านเนาะ เด็กปนเด็กกอยก็เอาดอกมื้อนี้
ได้กับเขาวเศร้าก็
นี่
ดีแล้วล่ะ
ครับผมเด็กปนอยู่มื้อนี้ ไปกลับบ้านได้พอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปกลับบ้านค่ะเอาสมีลำมื้อนี้